Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม
สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
อิ่มเอมใจไปกับสารธรรมจากหนังสือสองภาษา ซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ดนตรีและกีฬา ในรายการ แสงดาวแห่งศรัทธา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับแสงดาวแห่งศรัทธาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้รายการแสงดาวแห่งศรัทธาก็จะมีรูปแบบปกตินะคะ ก็คืออ่านหนังสือสองภาษาแล้วก็ตามด้วยหนังสือชีวประวัติของข้าพเจ้านะคะ หนังสือสองภาษาที่ว่านั้นก็คือ มรดกที่ขอฝากไว้ โดยพระเดชพระคุณท่านพุทธทาสภิกขุ แปลเป็นภาคภาษาอังกฤษในเล่มเดียวกัน โดยพระเดชพระคุณท่านรัตนนันโทภิกขุ ในชื่อว่า A Consigned Legacy from Buddhadasa Bhikkhu ค่ะ เราอ่านมาจนถึงมรดกที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะคะ วันนี้จะอ่านมรดกที่หนึ่งร้อยแปด มรดกที่หนึ่งร้อยแปด ศึกษา หรือสิกขา ตามความเห็นของข้าพเจ้า คือการรู้จักตัวเอง เห็นตัวเอง ด้วยตัวเอง ในตัวเอง เพื่อตัวเอง อย่างแจ่มชัด ถูกต้อง และสมบูรณ์ จนทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทุกฝ่าย ภาคภาษาอังกฤษค่ะ Legacy number one hundred and eight. According to my opinion, education or sikha, in parenthesis, the threefold training in morality or sila, mental concentration or samadhi, and wisdom or panya, is getting to know about your own self, see your own self, by your own self, in your own self, and for your own self in a clear, right, and perfect perspective, till it leads to the emergence of highest benefit for every party concerned. ก็ค่อนข้างจะตรงกันนะคะ ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะ แต่ว่าใน Legacy Number one hundred eight เนี่ยก็จะมีที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าพิมพ์ผิดนะคะคำว่า threefold ควรจะเป็น T H R E E F O L D นะคะ ก็แปลว่าสามประการนะคะ เพราะว่าในที่นี้เนี่ยกล่าวถึงศีล สมาธิ ปัญญานะคะ และคำว่าปัญญาซึ่งในที่นี้ในมรดกที่หนึ่งร้อยแปดเนี่ยนะคะ ท่านสะกดเป็น P A N N A นะคะ ซึ่งในที่อื่นๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยตัว N ทั้งสองตัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีรูปคลื่นอยู่เหนือตัวอักษรนะคะ ซึ่งก็น่าจะออกเสียงว่าปัญญานะคะ นอกนั้นก็จะเป็นคำศัพท์ทั่วๆไปเลยนะคะ มีคำศัพท์ยากอยู่คำหนึ่งคือคำว่า emergence นะคะ E M E R G E N C E emergence นะคะ emergence อันนี้ออกเสียงแบบอเมริกันนะคะ ถ้าเป็นอังกฤษเราก็ไม่ต้องออกเสียงตัว R ที่อยู่กลางคำนะคะ ก็จะเป็น emergence นะคะ emergence ก็แปลว่าผุดขึ้น เกิดขึ้น หรือปรากฏขึ้นนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออกเสียงซะล้วนๆเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เช่นคำว่า opinion Opinion นะคะ ไม่ใช่ opinion นะคะ opinion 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 ในคำว่า education ตัวที่เรามองเห็นว่าสะกดด้วยตัว D เนี่ยนะคะ ก็ออกเสียงเป็น j j j นะคะ ก็จะเป็น education education นะคะ ต่อไปนะคะคำว่า morality morality ก็คือคำที่หมายถึงศีลนะคะ wisdom wisdom นะคะ อันนี้ก็จะมีที่พึงระวังอยู่สองที่คือตัว S ตรงกลางนั้นเนื่องจากว่าข้างหน้าก็เป็นสระนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตัวเสียงก้องคือเสียง d นะคะ S ตัวนี้ก็ออกเสียงเป็น z นะคะ คือคล้าย z ไป แล้วก็พยางค์หลังเนี่ยเราจะไม่พูดว่า dumb นะคะ เราจะพูดดังนี้ค่ะ wisdom wisdom นะคะ ต่อไปนะคะคำที่เรามักจะมีปัญหากันนะฮะก็คือคำซึ่งมีเสียงตัว F ปิดท้ายนะคะสำหรับผู้ออกเสียงชาวไทยส่วนใหญ่นะคะ self นะคะ self knife ที่แปลว่ามีดนะคะ หรือ golf กีฬา golf ในที่นี้คือคำว่า self ก็คือตัวเอง ตนเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า perfect perfect ก็เน้นที่พยางค์หน้านะคะ perspective perspective ก็เน้นที่พยางค์กลางนะคะ และตัว P ก็จะออกเสียงคล้ายๆกับปอปลาของไทยนะคะ เป็นปอ like sound ในระบบการอ้างอิงของครูนิดนะคะ เพราะเหตุว่ามันมี S มานำหน้าตัว P นะคะ ก็เลยกลายเป็น perspective ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย S กับ P เนี่ยนะคะก็ต้องเป็นตัวที่ปรากฏอยู่ในพยางค์เดียวกันนะคะ เช่นเรามีคำว่า pray และเราก็จะมีคำว่า spray นะคะ เรามีคำว่า pin เราก็จะมีคำว่า spin อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นก็ได้พูดไปแล้วนะคะ คือคำว่า emergence อีกคำหนึ่งนะคะคำสุดท้ายคือคำว่า concern concern เราจะไม่พูดว่า concern นะคะขึ้นขึ้นนะคะ เสียงพยางค์แรกนั้นเป็นเสียงชวาค่ะ ซึ่งก็เป็นเสียงที่มีความสำคัญหรือมีบทบาทสำคัญเป็นที่ยิ่งนะคะสำหรับการที่จะพูดภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในตำราของการออกเสียงเนี่ยก็จะระบุคุณลักษณะของสระตัวนี้ไว้สองแบบนะคะ บางเล่มก็บอกว่า Schwa is the most important sound in English เป็นเสียงที่มีความสำคัญที่สุดในภาษาอังกฤษ หรือบางเล่มก็บอกว่า schwa is the most common vowel in English เป็นสระตัวที่เราพบได้บ่อยที่สุดในภาษานี้นะคะ ก็พยายามออกเสียงให้เป็นอะอะอะนะคะ concern นะคะ ถ้าเป็นแบบอังกฤษเราไม่ต้องออกเสียงตัว r ตรงกลางเป็น concern concern นะหรือ confirm confirm ก็จะมีโครงสร้างของสระในพยางค์หน้าและพยางค์หลังเนี่ยเหมือนกันทุกประการกับ concern นะคะ คือสระของพยางค์หน้าเนี่ยมีชื่อว่า schwa และสระของพยางค์หลังนั้นมีชื่อว่า bird นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสระที่ปรากฏในคำว่า bird ที่แปลว่านกนะคะ เรามาดูการแปลกันนะคะ According to my opinion นะคะ ตรงนี้เนี่ยภาคภาษาอังกฤษเนี่ยขึ้นต้นเลยนะคะ แต่ในภาคภาษาไทยนั้นท่านใช้ตามมาว่า ศึกษาหรือสิกขาตามความเห็นของข้าพเจ้า ตามความเห็นของข้าพเจ้าในภาษาอังกฤษพูดว่า according to my my opinion ขออภัยค่ะ according to my opinion นะคะ education or สิกขาศึกษานะคะ education ก็คือศึกษาหรือสิกขานะคะ The threefold training in การฝึกฝนสามยะสามด้านสามประการ คือ morality ก็คือศีลนะคะศีลสะกดดังนี้นะคะ S I L A นะคะ ก็คือเรื่องของศีล mental concentration or สมาธิ สมาธิสะกดดังนี้ค่ะ capital letter S A M A D H I นะคะ ก็คือ mental concentration นะคะการรวบรวมจิตใจให้เป็นสมาธินะคะ mental concentration and wisdom และปัญญา or panya นะคะ is getting to know about your own self ก็คือการที่เรารู้จักตัวเองนะคะ getting to know about your own self บางทีเราก็ไม่รู้จักตัวเราเองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าศึกษาหรือสิกขานั้นจึงหมายถึงการรู้จักตัวเองนะคะ see your own self คือเห็นตัวเอง by your own self ก็คือโดยตัวของเราเองนะคะ In your own self ในตัวของเรา and for your own self และเพื่อตัวเราเอง In a clear, right and perfect perspective ด้วยแบบอย่างด้วยการมองที่ชัดเจน ซึ่งท่านใช้คำว่าแจ่มชัด right ถูกต้อง perfect สมบูรณ์ perspective นี่ก็คือคำนามหลักนะคะ ซึ่ง clear, right, perfect มาขยายนะคะ till it leads to จนกระทั่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะนำไปสู่ the emergence of the emergence of นะคะก็คือ emergence เนี่ยลงท้ายด้วยเสียง s เมื่อไปเชื่อมกับ of ที่ตามมาก็เลยออกเสียงเป็น the emergence of highest benefit for every party concerned ก็ได้รับประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกๆฝ่าย ภาคภาษาไทยท่านบอกว่า คือการรู้จักตัวเองเห็นตัวเองด้วยตัวเองในตัวเองเพื่อตัวเอง อย่างแจ่มชัดถูกต้องและสมบูรณ์ จนทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทุกฝ่ายนะคะ ก็คือภาคภาษาอังกฤษนั่นบอกว่าจนกระทั่งมีการปรากฏขึ้นของประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกส่วนหรือทุกองคาพยพที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ความหมายเดียวกันนะคะ ขอเชิญรับฟังเพลงค่ะ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิตอุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้บานให้คุณค่า จงบานช้า แต่ว่ายังยืน ที่นี่และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน ดอกไม้ ดอกไม้จะบานบริสุทธิ์กล้าหาญจะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสนเพื่อผลประชา ดอกไม้บานให้คุณค่า จงบานช้าช้า แต่ว่ายังยืน ที่นี่และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน
เพลงที่จบลงไปนะคะก็เป็นเสียงของครูนิดเองนะคะชื่อว่าเพลงดอกไม้นะคะ ก็ขับร้องไว้ตั้งแต่สมัยที่เป็น นักศึกษามหิดลนะคะก็ นานมาแล้วค่ะ เราอ่านหนังสือชีวประวัติของข้าพเจ้าโดยท่านมหาตมาคานธี ซึ่งแปลมาจากภาษาฮินดีโดยอาจารย์กรุณากุศลาไสยค่ะ วันขึ้นบทใหม่นะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกในคุก ประตูห้องขังของพวกเรา ปิดเวลา สิบแปด น.ประตูห้องขังที่นั่น ไม่มีท่อนเหล็กใส่ ใต้เพดานห้องลงมาหน่อย มีช่องว่างบนผนัง เพื่อถ่ายเทอากาศ เพราะฉะนั้น เมื่อประตูห้องปิดแล้ว จึงดูเหมือนว่า เราทั้งหมด ถูกขังอยู่ในหีบใบใหญ่ ตั้งแต่วันที่สองและที่สาม หลังจากที่พวกเราถูกจับเรื่อยมา ได้มีนักสัตยาเคราะห์ ถูกจับตัวส่งเข้ามาอยู่ร่วมกับพวกเรา เป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นทุกที นักสัตยาเคราะห์เหล่านี้ ยอมตัวให้ถูกจับโดยเจตนา ส่วนใหญ่ เป็นผู้มีอาชีพ เร่ขายของในประเทศแอฟริกาใต้ พวกที่มีอาชีพเร่ขายของ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวหรือดำ จะต้องมีใบอนุญาตเร่ขายของติดตัวไว้เป็นประจำ เมื่อตำรวจขอตรวจ ก็จะต้องแสดงให้ดู หากตำรวจขอดูเมื่อไร ไม่มีให้ดูก็จะถูกจับกุม โดยเหตุที่ ชาวอินเดียผู้ประกอบอาชีพนี้มีมาก และเมื่อการจับกุมกระทำกันได้ง่ายดายเช่นนี้ จึงมีชาวอินเดียถูกจับกุมเป็นจำนวนมาก กล่าวคือ ภายในสัปดาห์เดียว ก็ปรากฏว่า ถูกจับประมาณหนึ่งร้อยคน และหลังจากนั้น ก็ยังถูกจับมาเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ พวกเราในคุก จึงได้ข่าวจากข้างนอก โดยไม่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์เลย เพราะพวกที่จับมาใหม่ ก็นำมาเล่าให้ฟังต่อๆกัน ภายหลัง เมื่อมีคนถูกจับมากขึ้นมากขึ้น การลงโทษก็หนักขึ้นตามไปด้วย นักโทษในเรือนจำ เมืองโจฮันเนสเบิร์ก ได้รับแป้งข้าวโพดเปียกเหลวๆ เป็นอาหารมื้อเช้า แป้งข้าวโพดเปียกนี้ ปรุงโดยไม่ใส่เกลือ หากจ่ายเกลือให้ต่างหาก ส่วนอาหารมื้อกลางวัน ก็มีข้าวสุก เกลือ น้ำมันเนย และขนมปังอีกหนึ่งปอนด์ ส่วนมื้อเย็น ก็มีโรตี ซึ่งทำด้วยแป้งข้าวโพดและ แกงมันฝรั่ง มันฝรั่งนั้นถ้าหัวเล็กก็สองหัว หากหัวใหญ่ก็หัวเดียว ส่วนประกอบของอาหาร ตามที่ได้พรรณนามานี้ แต่ละอย่างล้วนแต่จ่ายให้นักโทษ ในปริมาณที่รับประทานแล้ว ไม่มีนักโทษคนใดท้องอิ่มกันสักคน ข้าวสุกนั้นก็หุงอย่างแฉะที่สุด ซึ่งหมายความว่ารับประทานแล้วไม่อยู่ท้องเลย ครั้งหนึ่ง พวกเราได้ขอร้องให้แพทย์ประจำเรือนจำสั่งจ่ายเครื่องเทศให้พวกเราได้รับประทานกันบ้าง โดยอ้างว่าเรือนจำในประเทศอินเดียก็กระทำเช่นนั้น นายแพทย์ตอบเราอย่างฉุนๆว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ที่นี่ไม่ใช่อินเดีย นักโทษไม่จำเป็นต้องรับประทานของมีรส เรือนจำไม่มีเครื่องเทศจะให้หรอก เครื่องหมายคำพูดปิด ครั้นแล้วเราก็ขอให้นายแพทย์สั่งจ่ายถั่วดาลให้เรารับประทานกันบ้าง เพราะอาหารที่ได้รับนั้นไม่มีคุณภาพเพียงพอแก่ความจำเป็นของร่างกาย นายแพทย์ตอบว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ไม่มีความจำเป็นอะไรที่นักโทษจะมาสอนวิชาคุณภาพของอาหารให้แก่หมอ พวกท่านได้รับอาหารที่มีคุณภาพเพียงพอแก่การหล่อเลี้ยงร่างกายอยู่แล้ว นอกจากนี้เรายังมีอาหารประเภทผักสดให้แก่พวกท่าน นั่นก็คือถั่วลันเตา ซึ่งท่านได้รับประทานกันสัปดาห์ละสองมื้อ เท่านี้ก็นับว่าเพียงพอแล้ว เครื่องหมายคำพูดปิด พวกเราเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะโต้เถียงกับหมอต่อไป เพราะเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเขาไม่ต้องการฟังเหตุผลจากพวกเรา พวกเราจึงเงียบเสีย ต่อมาเราได้ติดต่อขออนุญาตพัสดีหุงอาหารรับประทานกันเอง ซึ่งพัสดีก็ได้อนุญาตให้ทำได้ เราได้ตั้งให้ นายถำพี นายทู เป็นพ่อครัวของเรา ซึ่งต้องไปต่อสู้แทนพวกเรา ในโรงครัวใหญ่หลายอย่างหลายประการ เมื่อได้ส่วนแบ่งอาหารดิบ น้อยกว่าที่ทางการได้กำหนดไว้ ก็ต้องเรียกร้องต่อสู้ให้ได้มาจนครบปริมาณ อย่างไรก็ตาม เราได้รับอนุญาต ให้หุงหาอาหารรับประทานกันเองได้ เฉพาะในมื้อกลางวันเท่านั้น แต่ถึงกระนั้น ก็ช่วยให้ ปัญหาเรื่องปากท้องของพวกเรา ค่อยยังชั่วขึ้นมาก ถึงแม้ว่า จะไม่ได้รับความสะดวกดังกล่าว พวกเราก็ได้ตัดสินใจกันแล้วว่า จะก้มหน้ารับโทษที่ศาลได้พิพากษา อย่างน่าชื่นตาบานที่สุด จำนวนนักโทษสัตยาเคราะห์ ได้เพิ่มขึ้นในเวลาต่อมาจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พวกเราถูกขังอยู่ในเรือนจำได้สักสิบห้าวัน ก็ได้ทราบข่าว จากผู้ต้องโทษ ที่ตามเข้ามาทีหลังว่า กำลังมีการเจรจาปรับความเข้าใจกัน ระหว่างรัฐบาลกับนักสัตยาเคราะห์ข้างนอก และก็เป็นความจริงดังนั้น เพราะ ในเวลาต่อมา ข้าพเจ้า ก็ได้รับเชิญจาก นายพลสมัตส์ เชิงอัด General Smuts รัฐมนตรีมหาดไทยของแอฟริกาใต้ในสมัยนั้น ข้าพเจ้าก็ได้รับเชิญจากนายพลสมัตส์ ให้เข้าพบ และได้รับข้อเสนอจากฝ่ายรัฐบาล ซึ่งมีใจความว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ชาวอินเดียจะนำบัตรประจำตัวใบเก่าไปเปลี่ยนเป็นใบใหม่หรือไม่ ก็แล้วแต่ใจสมัคร ไม่มีการใช้อำนาจของกฎหมายมาบังคับ บัตรประจำตัวใบใหม่ ก็จะกระทำกันโดยมีการปรึกษากับชาวอินเดียเสียก่อน และถ้าหากตกลงกันได้ ก็จะยกเลิกกฤษฎีกาฉบับนี้ แล้วปล่อยนักสัตยาเคราะห์ให้เป็นอิสระทั้งหมด เครื่องหมายคำพูดปิด โดยหลักการของนักสัตยาเคราะห์แล้ว ข้าพเจ้าไม่สามารถจะปฏิเสธข้อเสนอประนีประนอมเช่นนี้ได้ ผลก็คือ นักสัตยาเคราะห์ทั้งหมดได้รับการปลดปล่อยจากที่คุมขัง และข้าพเจ้าต้องว้าวุ่นอยู่กับการชี้แจงให้เพื่อนร่วมชาติเข้าใจ เงื่อนไขแห่งการประนีประนอมกับรัฐบาลดังกล่าวแล้ว ก็จบบทพอดีนะคะ วันนี้เราจะปิดท้ายรายการด้วยคำคมของวิลเลียม เชคสเปียร์หรือเชคสเปียร์ที่เรารู้จักกันนะคะ เชคสเปียร์บอกว่า Love all, trust a few, do wrong to no one. Love all, trust a few, do wrong to no one ก็แปลว่า มอบความรักให้กับทุกคน เชื่อมั่นคนไม่กี่คน ไม่ทำผิดต่อใครสักคน พบกับรายการแสงดาวศรัทธาได้ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อิ่มเอมใจไปกับสารธรรมจากหนังสือสองภาษา ซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ดนตรีและกีฬา ในรายการ แสงดาวแห่งศรัทธาติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม